ทะเลแล้วนะคะ สู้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  ยายไม้เอาห่วงยางมาให้ยายหน่อย ไม้เอาห่วงยางมาให้หน่อยไม้ให้พ่อ แล้วห่วงยางให้ตัววุ้นหน่อย
จะเล่นห่วงยาง
ให้ตาให้ตา
ไม่อยากเล่นน้ำไม่อยากเปียกอ่ะ ไม่อยากเปียกอ่ะ
อย่าเลย
ขี้เกียจอาบน้ำอ่ะ ขี้เกียจอาบน้ำไม่อยาก
เย้ เย้ลงทะเลแล้วค่ะ
ลงแค่ขาได้ไหมไม่อยากอาบน้ำ
ไม่มันมันต้องให้ไปลึกกว่านี้
มันไม่ได้อันเล็กเหมือนน้อง
ไปจ้าตะวุ้นไปลอยทะเลแล้วนะคะ ตะวุ้นลงเล่นน้ำ
อ่ะบ๊ายบายนะบ๊ายบายสู้ๆเย้
ไหวไหมตาวุ้น สวยไหมเนี่ยสวยไหม
ไหวเหรอไหวเหรอ อันนี้วิดีโอยังคะเย้
น้ำทะเล
จาบุญลงทะเลอีกปีหนึ่งแล้วนะคะ
หาดทรายแก้วค่ะ
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นค่ะ เรา
บรรยากาศโอเคมากเลยค่ะ
ทะเลก่อนนะคะ
ตอนเช้านะคะพระอาทิตย์ดีมากค่ะ
เย้
น้ำทะเลใสน้ำทะเลใส
หนาวไหม ไม่หนาวหรอก
อุ่นเนาะ
นี่แล้วเราเดี๋ยวตาบ้าพาว่ายไป
เออหนัก
ภาพนิ่งภาพนิ่งค่ะทีนี้ทุกคนเตรียมตัว เย้ เราลงทะเลค่ะ
หาดทรายแก้วสวัสดีค่ะ
ใจเจ้าค่ะ
วันนี้เรามาเที่ยวทะเลด้วยกันเที่ยว
มาลอยทะเล
จะพูดมาได้อีกปีหนึ่งแล้วค่ะเก่งมากเย้
ปล่อยลอยทิ้งกันแล้ว
สนุกไหม
เย้
นั่งดีนั่งตั้งบ่าย
ปีหน้ามาใหม่ไหมปีหน้ามาใหม่ไหม
เอออ่ะ
ว้าวเก่งเลย
อ่ะมองกล้องดีๆมองกล้องดี
อ่า
เอออ่าเฮ้ยสูงกว่าทรายเออโอ้ อ่ายกนิ้วยกนิ้ว
เย้
คุณสวยเอ้ย
เอาโดนน้ำยังโอ้โหยังไม่โดน
เอ้ ยเข้มเข้มเข้ม
แสบตากู
ลูกชายน้อยแกล้งแล้วลูกชายน้อยแกล้งแล้ว
แสบไหม
สมัยเร็วๆก่อนดิสมัย
อันหลุดนะ
ว่ายได้เหมือนสระที่นาราเลย
ใช่แต่น้ำมันเค็ม
เอาลูบน้ำวะเข้มมือลูบน้ำเออโอ้โห
ว่ามันน่าจะลอยตัวกว่าเยอะ
อ่าสมใจแล้วทะเลแล้วเค็มแล้ว
หลากหลาหลากโลก
ฮะ
ยายเขาตายเลยแม่
อืม ลูบน้ำลูบน้
แล้วค่ะ
เดี๋ยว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 ได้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 เห็น
อ่ามา
ชายชายหาดฝั่งนู้นด้วย
ำลอยทะเล โอ้ย ไอ้ตุกลอยทะเล
มัน
ปูดิบปูดิบ
เออเกมมันหลัง
ปูดิบปู
เอาน้ำลูบๆนะลูบตาเลยทะเลมันขาดเชื้อเพาะ เออตรงไหนที่นั่นนะ
อ่าไป
เออ
เฮ้ยทำไม
ตาจะได้มองเห็น
เออ
เออ ตาจะได้นั่น
อย่าเป็นปูนะ
ไม่
อย่าเป็นปูนะ หนีบตูด
พอแล้วยายไม่เล่นแบบนี้
เอาไม่เล่นอย่างนี้เหรอ เอาไปเกาะกระเทือนไหม เกาะกระเทือนเลย เอาไปเกาะกระเทือนเลย เอาสิเกาะกระเทือนเลย เออคนสวยคนสวยด้วยนะโอ้ ทวดบอกคนสวยคนสวย ยืนไม่ถึงแล้วเนี่ยยืนไม่ถึงแล้วลงเองไม่ได้
โดนยิงข้างหลังแล้วโดนยิง
เห็นไหม ฮะ เอาพี่แอนช่วยพี่เอาปากไว้เออ
พี่วานโดนยิง อะไรกัน
หลุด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 
พี่วานโดนยิงข้างหลังแล้ว
ใหญ่จับอยู่
ใหญ่เกิน
ใช่มันใหญ่เกินไม่ใช่ของเด็กใช่ไหมคะ หนูกอดมันก็หลุดไปเลยใช่ไหมคะ
เอาแล้ววันใหม่แล้วเห็นไหมเนี่ยเขาต้องเล่นแบบนี้ไม่มีแดด เออโห เนี่ยสามโมง กำลังพอดีเลยดูแล้ว
ไม่น้ำก็ไม่เย็นมากด้วย
ก็ไม่เย็นมาก
คิดกำลัง อะไรไม่ลงอะไรไม่ลงน้ำเหรอลูก
เดี๋ยวโผล่แป๊บเดียว
ใหญ่
นักว่ายน้ำ เดี๋ยวพาไปแข่งกับเจมอส
หมามึงเลยจะมีลงไปนะ นอน มาไปกลับไปกลับ
เฮ้ยเฮ้ยปลากระโดด
ป้าป้ามีปลากระโดด
ปลาเลยเนี่ยปลาตัวใหญ่เนี่ย
ตัวใหญ่
เอ๊ะจะเอาพ่อลงไหมล่ะ ฮะหรือว่าต้องอยู่อย่างนี้เอาขาลงไหม
เอาขาลง
เออเอาขาลงให้อยู่ใน
ได้ลงได้ก็ได้
เอาลงก็ได้แต่ว่าเอออย่างน้อยเพื่อพ่อจะได้นั่นหรือจะอยู่อย่างเงี้ย
ขาขาแกก็ยังได้กว่าเลยอยู่เด้
ไม่อย่างน้อยก็ได้นั่นไงขาเขออะไรอย่างเงี้ย
เอาลงนะ
ลงได้
เอาลงแช่น้ำเออเอาลงแช่น้ำ
เออได้พี่กินอุ่นขึ้นมาล้างน้ำเพิ่มหนึ่ง
ไม่จะได้นั่น
เอาเลยลูกเอาเลย
ไม่ต้องไปนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีดีก็ยายดีจะเทตะวุ่นแล้วเว้ย ยายดีจะเทตะวุ่นแล้วค่ะ
จะรุดจะรุด
เดี๋ยวสำลัก ไหวไหมถามก่อน
ใช่ใช่
ลงลงลงได้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเกาะ
มาลอยได้ไหม
เออพ่อเกาะใส่หัวใส่หัวแป๊บนึง
เออ
เดี๋ยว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 เอาหัวโผล่มาทางนี้เออเอาแขนออกเออ
ค่อย
สบายกว่าอ่าอย่างนี้จะได้เดินได้เออ
ขาปล่อยเลย
จะได้เดินไปเลยเออ
กูไม่ง้อยายดีแล้วกูไปเองก็ได้
เออมันต้องอย่างงี้เนี่ย
เออ
ยายดี
โอเค
นี่แห
ไม่ได้นอน
ฮิปโปโป
เบียร์ไม่หมดเลยเบียร์ไม่หมดเลยแพ้แล้ว
นี่แหละพอแล้วก็เดินไปเอาน้ำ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 
เรื่อยๆขา
เออ
ถ่ายยายดีสองคน
เออไม่ลมเนาะ
ยายดีก็ไป
อ้าวถ่ายถ่ายสองคนนะถ่ายสองคน
ถ่ายสองคน เออถ่ายใส่ภาพเดียว
อ่ามันได้มานะทะเล
ระวังระวังนะ
มาแล้วฮิปโปโปมาแล้ว
ว้า วมีแตงโมผ่าน
อ่าเรามั่งเรามั่ง
เอาภาพเอาภาพก็ได้ค่ะจะมีภาพกดภาพเลย
เย้
เออเอาแนวนอนแนวนอนได้เห็นทะเลเอาแนวนอนเออเอาแนวนอนเอาแนวนอน
เอาตะวุ้นตะวุ้นอยู่คนเดียวนะ
อ่ะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวยกมือ
ยกมือไป
เย้ เนี่ยยิ้มสดใสหน่อยเออเนี่ยถูกใจแล้ว
แต่แต่แต่ใส่ใส่อย่างเงี้ยดีคล้องมันในตัวมันจะได้เดินได้ไง
เย้ ใครทุ่มใครตอนเนี้ยใครทุ่ม
ตัวมันใหญ่แล้วตัวมันใหญ่แล้ว
ตัวมันใหญ่แล้ว
นักโทษนักโทษ
ไปเป็นเราไปแล้วเหรอ มีนะโรงงานเนี่ยเป็นนาหน้ารถมีเลยหน้ารถสักรอบ
พาเธอไหนแบบพาเธอหน้าโบส
เธอพาเดิน เออพาเดินอย่าอย่านิ่งอยู่ขาจะได้ ขาจะได้ออกกำลังกาย เดินเดินในในในส่วนที่ขาถึงอ่ะ ไม่ไม่ต้องไปลึก
เดินเดินเราจะเดินกายภาพเป็นการกายภาพมา
ขาจะได้ออกกำลังกาย
น้ำมันได้อยู่เล่นได้อยู่
ไม่ได้แล้ว
เดินไปเดินไป
อ้าวยีดี อ่ะยายดี อันนี้ยายดีนี่ แต่ยายดีคนเดียวเลย
มาแล้วเข้มเข้ม
นี่ อ่าเล่นกับหลานอ่าโอเค
เอาหนูไม่เตะขาไงคะ อ่ะเดี๋ยวดูสาธิตค่ะ
แล้วมาแล้วต้องพี่แม็กมาแล้ว เดี๋ยวดีเข้าได้ไหมล่ะเนี่ย เออเดี๋ยวเข้าแม่ได้
แล้ว
แดดมาแล้ว
นี่นี่หมอนหมอนมานอน เออขึ้นมาวันนี้มันหนาวต้องลงอีก ทำที่นั่งให้มาทำที่นั่ง
มาแล้วแสงแสง
มาแล้ว
แสง แสงมาแล้วแสง
มาแล้วชัดแล้วเย้
แสงมาแล้วแสงมาแล้วแสงมาแล้ว
อุ้ยลุงวินมาแล้วลุงวินมาแล้ว
แสงมาแล้วแสงมาแล้วลุงเบิ้มมาลุงเบิ้มมาแล้ว ตาเบิ้มมาแล้ว พี่วานนอนลงไป
เร็วพี่วานนอน
พี่วานนอนลงไปเลย
กินข้าวกันอะไรคะตาวุ้น
เป็ด
กินกับเป็ดลูกสาวคนเล็กซื้อให้ค่ะ อร่อยไหมคะ
สองร้อย
คนละสองร้อยเลย อร่อยไหมคะตาวุ้น
อร่อยอร่อย
น่าจะอร่อยดูจากการใส่แว่นกินค่ะ
หล่ออยู่คนเดียวเลยหล่อ
หล่ออยู่
เขยเลย
หล่ออยู่คนเดียว
แต่ไม่มีแว่นใส่ไม่หล่อ
อร่อยมากค่ะ น้องสาวขอบคุณนะคะสำหรับมื้อเย็นวันนี้